สวัสดีครับซุ้มไก่ชนน้องใบบัวครับผม ก็ แม่ เจ็ดสิบห้า พี นะครับ มองแล้วน่าจะมีตัวเมียสองตัว น่าจะพอแบ่งนะพี่นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเลือกตัวให้สวยๆนะครับผมแต่ว่า อ่ามีพี่คนหนึ่งเขาจองไปก่อนคู่หนึ่งแล้วนะครับผมต้องให้สิทธิ์เขาก่อนนะครับผมว่าเขาจะเอาตัวไหนบ้างนะครับ แล้วก็มันจะเหลืออีกสี่ตัวเนี่ย confirm เดี๋ยวผม confirm ให้อีกทีหนึ่งนะพี่นะว่า อ่ามันเหลือตัวไหนบ้างนะครับผม อ่ารบกวนพี่รออีกนิดนึงนะครับผมแบ่งได้อีกคู่นึงละกันนะครับผมถ้าพี่โอเคก็โอนเงินจองไว้ให้ผมละกันนะครับ ก็ อ่าแบ่งได้อีก หนึ่งคู่นะครับสำหรับ เจ็ดสิบห้า พี นะครับผม อ่าลูกไก่เหมือนเดิมนะครับผมคู่ละ สามสิบใบแดงนะครับผมไม่รวมส่งนะครับ แล้วก็ ไก่เห็นตัวแล้วถึงรับจองนะครับผม แล้วก็ เลือกตัวสวยๆให้ลูกค้าก่อนนะครับนี่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมซุ้มไก่ชนน้องใบบัวนะครับผมช่องใหม่นะครับผมช่องเก่าปิวนะครับ ฝากติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ